อาคารถือว่าดีไหมใน PC ถ้าเป็นในอีกจักรวาลหนึ่งเขาก็มีคอมเมนต์กันในหลายทางครับ ไม่ดีมากก็ยังแย่มาก เพราะว่าล่าสุดในอีกจักรวาลก็เพิ่ง buff ไปเพราะยังมองว่าตัวมันอ่อนเกินไปนะครับ แต่ว่า ในตัว ability มันคือดีมากเลยครับ แต่ว่าพอไปเล่นจริงๆแล้วอาจจะยังไม่ work ครับ แต่ตอนนี้ครับ 6 แบนมาแล้วกากัสดีซินซิก
อืม
นะครับคามิลลูเซียนเรียบร้อยเซนน่าก็ไปด้วยครับป่ะ เล่นใน patch เก่ากันครับพี่แบงค์ฮะโดนแบนหมดเลยครับ
ครับผม ไปทั้งแผงนะครับผมนะฮะตัดปัญหาไปนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ back to basic ครับผม คุณกลับมาใน patch ก่อนหน้าครับผมเรเนกตันครับผมบรอมนะฮะแล้วก็การิโอครับผมมองไปที่คอกินะครับเป็นADC หรือเปล่านะฮะ การิโอนี่ก็ได้ทั้งตัวของ
ใช่ครับหรือ
support นะครับเราก็ mid lane นะครับ
โอ้แต่ว่าจะได้นามิไปครับ คอกิตตัวนี้ก็ยังคงเล่นเขาเรียกว่าเล่นเป็น
อืม
flex pick เอาไปเล่น mid lane เป็น double carry ได้ นะครับ แล้วเดบิวต์เหมือนเล็งหา mid lane สักตัว เล็งที่โอเรียนาครับ
อือหือ
อ้าวไม่ใช่แล้วครับไปเอาจาวันโฟแทนนะ
ครับ ล็อกมาที่จาวันโฟ้
ถ้าเป็นแบบนี
อืม
เอ๊ะ
ดาริอัสเหรอ
เก็บ mid lane ไว้เป็น pick สุดท้ายเหรอครับสำหรับเดบิวต์แล้วให้ตัวของบุรีรัมย์หยิบอีก2 pick ออกมา เป็นดาเรียสกับโอลาฟนั่นแสดงว่าเป็นตัวกาลิโอ mid lane นะครับ
อืม
แล้วตัวของทางด้านเดบิวต์จะเอาโอเรียนามาเพิ่ม mobility ให้กับ fighter 2ตัวครับ รวมถึงกับเป็นตัวรับประกัน scale mage ในช่วง late game ด้วยว่ามันจะไม่แย่นะครับ
ฮะ
น่าสนใจครับทั้งสองทีม
มีตัวล็อกครับผมอย่างทางด้าน ชาวานนะครับผมอยู่ที่ว่าจะเดินได้ดีขนาดไหนครับผมโอ้โหแต่ แพ็ค ของเดนบุรีรัมย์นี่ทุกอย่างเพื่อคอกี่จริงๆนะ แต่ถือว่าทางด้านของดาเรียสก็ทำ
ใช่ครับ
damage ได้หนักนะครับผมนะฮะถ้าไปเจอกับเรเนกตันด้วยนะครับ
ใช่ครับ แล้วดาเรียสนี่ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นแชมเปี้ยน signature ตัวหนึ่งของโนเอลใน Wild Rift เลยล่ะนะครับ
อืม
เดี๋ยวต้องดูกันครับ แต่ว่าเพราะว่าเดวิลเองมี combo มาตรฐานที่น่ากลัวมากๆ ในช่วงตั้งแต่กลางเกม late game อย่างตัวของจอวันโฟคาตาคิซึมแล้วก็ command shockwave โอเรียนาเนี่ยคือยังไงก็น่ากลัวนะครับ แล้วมันเป็น combo เล่นง่ายด้วยครับพี่แบงก์ก็แค่ฝากบอลไปกับ
อืม
J4 J4 เสียบทงเข้าไปรวบปึ้งตายนะครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าตัวบุรีรัมย์เสียคอกิไปเร็วเนี่ย damage ก็จะหายไปเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ทุกอย่างครับทุกอย่าง all in เพื่อคอกิครับผม all for one with the sun ครับผม เดี๋ยวเป็นการิโอมิดนะครับเจอกับทางด้านของฝั่งโอริอาน่าฮะ
ใช่ครับ อัพมาเป็นวีอวอก่อนนะครับ แล้วโอริแอบเดินไปน่าจะไปโยนวอร์ดยัดไปได้ยากครับโอ้
ครับผม โอ้โหเปิดมาทักทายกันก่อนครับผมและทางด้านของคีนมอนครับผมก็ค่อนข้างเจ็บอยู่เหมือนกันครับแต่นี่ครับ
อ้าวโดน
ช่วงของเชลครับผมก็เจ็บไม่แพ้กันครับผม
ใช่ครับซินนามอนต้องเสียฮิวเลยครับ เพราะเมื่อกี้ไปโดนป้ายวินเทอร์ไบไว้ครับ แล้วโดนลักไก่กด skill ของซาย่าเร่ง attack speed ตีพ็อก Concussive Blow นะครับ
โอ้
เจ็บหนักอยู่ครับ เสกแอบเห็นแล้วครับ เมื่อกี้เขาวนวอร์ดไว้หักไปแล้วเรียบร้อย กลับมาเก็บ blue buff ตัวเองครับไอเชนี่แล้วเวฟมิสเตอร์ซันอาจจะเจ็บปวดหน่อยกับการโดนตอดของโอเรียนาช่วงต้นเกมครับ
อุ๊ปส์ เราก็จะได้เห็น
อ้าว
เอ้า
first blood ครับ
solo
แต่แลกกันไปครับ
solo queue หรือเปล่าฮะอ๋อแลกกันนะ
ใช่ครับ เป็นไดน่าจะเป็นไดเข้าไปฆ่าเขาครับ แล้วตัวเองก็ตายด้วยครับ
อ่า <coughs> เดือดจริง
โอ้เลนบนเป็นเลนแห่งนักสู้ครับทั้งเลนเน็กทั้งเขาจริงๆเลนเน็กกับดาเลียสมันเป็นตัวที่จำเป็นจะต้องเขาเรียกว่า
ๆครับผม
pressure ฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วนะครับ
อ่า
หาโอกาสฆ่าได้ก็คือต้องทำครับก็ถือว่าถูกแล้วฮะอยู่ที่ว่าจะรอดไหมด้วยนะครับ
ครับผม
คือประเด็น
อืม
ชิบะเดินมาเก็บ ดิฟสกัตเลอร์ตรงนี้มีเอเชนี่มาช่วยประคองเล็กน้อยครับ แล้วก็เดินกลับเข้าเลนไป5แล้วเรียบร้อยมีแล็กนาล็อกพร้อมที่จะไดนะครับ
ครับผม จากมุมมอง Observer ครับเราก็จะเห็นตัวของ Flow ครับผมที่ปิดและเปิดครับตอนนี้เราเปิดไปเพื่อที่จะเห็นมุมมองว่า เอาจริงๆแล้วผู้เล่นเนี่ยมองเห็นส่วนไหนกันบ้างนะครับผมจะได้ทราบว่าระยะจริงๆ
มองเห็น vision สักเท่าไหร่เป็น patch ใหม่เป็น
ครับผม
patch ใหม่นี่ก็เป็นลูกเล่นของ patch ใหม่นะครับ
อืม
เรื่องของ Observer
ครับ อืม
มีชิบะเดินวนกับโนเอล
ในฐานะคนดูในแพทก่อนหน้าเนาะเราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมเดินมาแค่นี้ไม่เห็นอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันก็จะมีระยะของมันอยู่นะฮะ
ใช่ครับ อันนี้คือเราเปิดให้เห็นว่าทั้งสองฝั่งเห็นได้ขนาดไหนในตอนนี้จะได้คิดตามกันได้ว่าเนี่ยเขาคิด เขาเห็นทักสักเท่าไหร่นะในตอนนี้นะครับ
อ่า
โอ้โหเดินติดโล่บอมหมดเลยครับ damage แต่ยกสวยมากครับพี่แบงค์
บล็อกไว้ครับผม Unbreakable ครับผมแต่ยก2อควาบริซันนะครับดีครับแล้วก็นี่ครับไม่มีใครอดใจไหวแน่นอนครับแล้วเกือบตายผม้เทลเตอร์ที่ทีฮะ
โอ ย โอ้โหนี่เป็นยุคที่
คีรี่เข้าไปยิงฮะ
support นามิเฉิดฉายเหลือเกินครับเอาแต่โดนดักฮะ
อ้าวมิสเตอร์ซันครับผมชี้ปากครับยังไงต่อมิสเตอร์ซันครับจนใจต้องจ่ายแฟลตครับผมแล้วก็ออกไปแต่ยังตามต่อครับแร็กนาร็อกครับผมวิ่งเข้าใส่ครับจังหวะนี้ครับจัดการเรื่องนี้หน้าไปแล้วก็ย้ำเลยครับผมเจ้าฮีโร่ชาร์จครับผมแล้วก็วินออฟวอลเข้าไปต่อดีชิบะยอมดีกว่าครับผม ยังอยู่ใต้ turret แล้วนะครับ
โอ้ชิบะเห็นโอกาสครับว่ายังไงก็ฆ่าได้แน่ครับกดแล็กนาล็อกแล้วโอเลียนาไม่มีสิทธิ์ป้องกันตัวเองครับโดนอย่างเดียวครับ
อ่า ครับ แฟดแล้วครับผมบาริเยก็แล้วนะฮะมิสเตอร์ซัน ยังไม่รอดอยู่ดีครับผม
ใช่ครับ ช่วงที่ vision ตัวเอง drop พอดีด้วยครับ แล้วเอ้าแต่ว่าเขามา shockwave ร่วมมาฮะตรงนี้
เอาคุย แล้วยิงไงดีครับผมอาเชนี่ครับผมจัสสิกพันครับผมลงไปก่อนครับผมกรอครับวิ่งเด้งขึ้นมาแล้วก็ถอยออกไปได้ครับผม
เอ้า โอ้โห damage ขาดไป น้อยหนึ่งนะครับ
ครับ ผมก็สังเกตเห็นว่าเวลาฮิวนะฮะที่ฟลูเนี่ยจะค่อยๆขึ้นนะ ไม่ได้ขึ้นทันที
มันจะจึ๊กจึ๊กจึ๊กนะครับ แล้วเปิดมังกรไฟเลยครับความได้เปรียบ
มังกรไฟ ไม่ยอมปล่อยแน่นอนครับนะบุรีรัมย์ครับเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็เป็นโมเมนตัมที่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบด้วยครับแต่ทางด้านของฝั่งเดบิวก็เป็น
ของบุรีรัมย์
Speed Objective ครับนะฮะ ถือว่าจะ trade ในส่วนนี้หรือเปล่าแต่เอาช้าไปหน่อยครับผมทางด้านรีพอร์ครับแล้วก็ต้องถอยครับผมเซ็กส่วนแฮนด์ฮะ
โอ้โห โดด โอ้โห มีสิทธิ์เสียฟรีเลยนะครับ ถ้าเขาหันมาตีลิฟต์ต่อนี่กลายเป็นว่าขาดทุนนะครับ
ใช่ครับ เอ๊ะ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 โอ้ยโนเอลเข้ามา trade ด้วยครับมาเข้ามาดึงไว้แล้วก็เรียบร้อยครับ
ยังไงดีนะ
เสียไปครับผมเสียหายเยอะมากครับทั้งมังกรไฟแล้วก็ริเพอร์ครับผมใน phase แรกครับ
โอ้โห ค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกันครับ แต่ว่าเรเนตันบิวมาเป็นบิวนี้กำลังจะทำเป็นเบลโรคิงเพื่อเอามาชนะเลนนะครับ
ครับผม
โนเอลก็เลยเจ็บเกินไปครับกลับบ้านไป
ดิวี่
เลนล่างบุ ครับผมถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมนะฮะครับผม
ชื่อยาวมากครับผม ผมกำลังพยายามอ่านชื่อ
คือจริงๆอ่ะ ความจริงๆแล้ว match-up เนี้ยของบุรีรัมย์ควรจะต้องเสียเปรียบบอมกับซาย่าด้วยซ้ำนะครับแต่กลายเป็นว่าเขาสามารถประคองเลนให้เท่าๆหรือดีกว่านิดๆได้เนี่ย
ครับ อ่า
มันก็จะเหนื่อยเดบิวต์แล้วครับ
ผมว่าตอนนี้ เดบิวต์นี่เสียตัวของโมเมนตัมช่วงต้นเกมไปเยอะมากเลยฮะ เยอะจัดๆเลยครับด้วย2 object นี้ครับ แล้วก็ไปพลาดครับผมโดนล้วงด้วยนะตรงกลางนะครับทำให้ทุกอย่างมันมาตาม step ครับบุรีรัมย์ครับ ได้ไปเพจใหญ่ๆครับผมด้านบนครับใน turret 2
ใช่ครับลิฟต์ได้หม่งสองรอบด้วยครับหม่งป้อมนอกแล้วหม่งป้อมในไปอีกทีฮะ ทั้งที่ทีมเขาออกจะดูสเกลนิดๆด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า carry ไปคอกี่แล้ว
ครับ
carry โดนไล่ฮะโอ้โหต้องแฟดเลยครับพี่แบงค์
ยังไงดีครับผม supporter ครับอควาบริสันครับไม่โดนฮะ
ยังคงมีหลักประกันเป็นโอเรียนาอยู่ครับ ถ้า late game โอเรียนาไม่ได้ถือว่าสกอร์แย่จนเกินไปเขาก็จะแรงมากๆในช่วงกลางถึง late game นะครับ
เควียงแมลงครับผมชีบะยังไงต่อครับโดนคาตาคิซึมเข้าไปครับผมจังหวะนี้แต่ไทดอนเวงผมสวนมาเหมือนกันตามด้วยถึงด้านของฝั่งฮิโร่แทนผมขั้นในขั้นอีกหนึ่งทีครับผมไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ นะฮะเจ็บหนักอยู่เหลือเกินครับผมถึงด้านเดบิวต์ครับแหม โอ้แล้วดูทางด้านของฝั่งนามินี่ spam ability เพลินมากครับผมส่วนด้านบนนี้ก็เกือบ เหมือนกันนะฮะโดนทางฝั่งดาวเดียนไล่กดดันครับผมเรนิกตันนะฮะ เสกวันแฮนด์ครับผม ผู้ที่สร้าง โมเมนตัมให้กับเกมครับ หลายต่อหลายครั้งครับผมนะฮะ ขึ้นมาครับ
ใช่ครับเกมนี้เขาค่อนข้างการเงินลำบากเลยครับพี่แบงค์แล้วเขาต้องรับหน้าที่แทงแบบแทงตรงๆด้วยเลยจำเป็นต้องอัพ
ใช่ฮะ
Enchant Gargoyle มาก่อนครับทำให้เงิน
ครับ
ในการเคลื่อนคีย์ไอเทมตรงๆของเขาอ่ะค่อนข้างน้อยครับสังเกตว่าไอเทมมีแค่ตัดฮิวเล็กอันนึงกับเลือดเม็ดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ
โอ้
โอ้หนักหนาสาหัสอยู่ครับสำหรับเงิน jungle ของเดบิวต์
โอ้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  ยังไงดีครับต้องแร็กนาร็อกครับผมฮะทนซีซีทุกอย่างกันไว้ก่อนครับผมแม่จะเข้าไปขโมย
โอ้แล้ว
buff หรือเปล่าครับเมื่อกี้
ใช่ครับเมื่อกี้คือจะยืนสมัยแรกอยู่แล้วโดด
โอ้ยอินเตอร์ซันครับผมจ้วงไปครับผมหมูสับหนักจัดครับผมทางด้านตัวของโนเอลครับเมื่อกี้ทางด้านเวผมขั้นไว้ก็แฟดออกไปก่อนครับทางด้านของเจซี่ยังไงดีครับผมเนี่ยฮะโอราฟผมมาดูเหลือเกินครับดีวี่พยายามจะเข้าผมแต่มันแรงแต่ซีครับผมต้นอันเบรกเอเบิลวีไว้ก่อนครับผมแล้วก็จะวินเตอร์ไว้สวนไปนะครับนี่มีอควาวิซันของผมขั้นกันไว้แล้วก็แยกย้ายกันนะฮะ
มะเร็งร้ายครับมะเร็งร้ายผมรู้สึกได้เลยว่านามิ patch นี้เป็นตัวที่เก่งมากๆอีกตัวหนึ่งครับ
ครับผม
โอ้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 ตายนะครับตายนะครับ
โอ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 เสกเสกเสกวันแฮนโดนโอ้โห
ตายนะครับอย่างนี้ตาย ว่าแล้ว
<laughs>
ไปปาธง
พยายามที่จะคาตากิซึมแล้วฮะทุกอย่างแล้วครับแต่เอาไม่อยู่จริงๆครับโดนเกาะตลอดครับผมมิชชั่นสไตร์ครับอันเดอร์โทร
โอ้แล้วหันไปเปิดมังกรแบบเลือดไม่น่าจะพอโอ้โห
อุ้ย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  มาคิลี่ก็มาขั้นได้สวยมากครับผมแล้วก็ตามด้วยเรื่องของฮีโร่แทนครับผมจังหวะนี้วีโดวอลอัดเข้าไปผมเกือบร่วงครับรอบและนี่ครับปีเตอร์สันก็ครับสถานการณ์ไม่ค่อยดีผมค่อนข้างเจ็บหนักอาเชนนี่ครับผมถอยมาก่อนครับผมรับ damage ไปเยอะแล้วก็โซนให้ถึงนาทีครับเก็บมังกรไปครับตัวที่2ฮะ
โอ้โห supporter ก็แสดงความเป็นธิดานามิเหมือนกันครับในเกมนี้
หยา
นามิเขาไร้กาจมากเลยนะครับที่แต่ละคนที่เล่นนามิของเรานี่ในทัวร์นาเมนต์นี้นี่คือเฉิดฉายมากๆนะครับ
อุ้ยเกือบตายครับพีเตอร์ซันครับหยอดมาครับฟอนต์บอมครับแล้วก็แกนริงครับผม
โอ้ยทำไมขาดไปหน่อยนึง
บังคับจ่ายครับผมแฟสแล้วก็บารีครับมิสเตอร์ซันนี่ เกือบโดนนะครับอีก one more click เท่านั้นครับ one more tap
ครับผม
เอ๊ เอ๊เสกวันแฮนครับไปก่อนสิครับใครจะอยู่ก็อยู่ครับตอนนี้ ไม่อยู่แล้วจ้า
ไม่ไหวครับเสกรับหน้าที่เยอะไปหน่อยครับเกมนี้ต้องแท้งแต่ว่าตัวเองไม่ค่อยมีตังค์เลยครับ
ครับ แล้วดูชิบะเดินครับผมโดนคากาติซึมไปก็เปิดแล้วก็ล็อกครับผมตามด้วยนะครับไททัลเวฟกันไปย่อต่อโอ้โหเปรี้ยวซ่าครับจังหวะนี้ครับเทอร์เลตเขาครับผมกำลังบอกครับ ชิบะเดินอย่างนี้ฮะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ซ่าเกินไปครับโดนผู้เล่นคนที่ 6ก็คือเทอร์เลตช่วยยิงไปเยอะมากนะครับ
ครับผม และด้านล่างนี้ครับผมจะโดนหรือเปล่าอุ้ย
โอ้โอ้โอ้โน เอ้ยเอ้า
โอ้โห
น็อกซี่กิโยตินครับ
กรอดดำครับผม เฮ้ย เลื่อนเหลืออยู่หลักหน่วยนะครับเมื่อกี้เพิ่งเด้งมาเป็นหลักสิบ ให้ตายเถอะครับผมโดนสตันไปครับผมอาเชนี่ครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ฮะ
โกงตายแบบ โอ้โหเมื่อกี้ใครมองเห็นก็คิดว่าตายครับยังไงดูยังไงดาเลียก็ต้องตายแน่ครับ
ครับ
โอ้โหผลของการเผาเฮโมเพกแรงเกินนะครับ
โอ้โห ครับ ที่จังหวะแบบปาเรียสวนแบบช่วย save ก็โนเอลไว้นิดนะครับผมทำให้ ตัวเรเน็กตันครับผมนะเจสซี่ก็ฆ่าไม่ได้ครับเกือบจะ solo kill อยู่แล้วนะ เล่นเสียวจริงๆครับอย่างนี้
แต่ว่าเทลเองก็ได้โซลารี่ชาร์จเบสแล้วเรียบร้อยครับอาจจะเกมจะดีขึ้นครับจาก critical ที่เพิ่มขึ้นมาของซาย่าครับ
ครับผม ยัง ไม่เห็นซาย่าเข้ามาแพ็คแล้วก็หาจังหวะได้เลยนะครับตอนนี้ ก็ดูเหมือนว่าทั้งดาเรียสทั้งโอลาฟนี่ไล่ได้หนักครับผมแล้วก็
ใช่ครับมีแค่
ไม่ว่าจังหวะไหนก็ตามแต่ครับผมถ้าเสกก็เปิดคาตากิซึมก่อนนี่อาจจะโดนสวนด้วยทางด้านฮีโร่เอนแทนครับ ด้านบนครับเหมือนจะไล่กันฮะ เหมือนจะไล่กันครับผมเสกวันแฮนครับไปที่ไหนก็เจ็บปวดครับผมบอกเลยว่าเจ็บปวดเสมอฮะ
ใช่ครับ
แรงๆทั้งนั้นนะครับ
ครับแล้วมันถึงช่วงเวลาที่คอกี้จะได้โยน skill poke ไปเรื่อยๆแล้วครับ Trinity Force มากับ item หนึ่งชิ้น
ด้านล่างนี่คือเขาไหลๆไปแพ็คคู่ครับผมแล้วก็เปิดแล้วด้วยครับ
ด้านล่าง
หรือเปล่าครับผมมีวาร์ปอินลงมายังไงต่อครับที่ซึมครอบครับผมจังหวะนี้ส่วนตรงกลางก็บวกกันเวงหลังบอกคีเนมอนครับผมร่วมไปกันหลังจากนี้โดดลงไปฮีโร่ชายบอกเขาไม่เต็มเท่าไหร่ผมไม่สามารถเซฟเจ้าโดเนมิไปได้ครับผมและจังหวะนี้ครับผมชีบาครับยังไงต่อมิสเตอร์ซันโฟโตเบลออกไปก่อนครับโดดครับผมคำราดลงเองครับไดแอดสไลด์ครับเขากวาดครับอีกทีอ้าวเป็นจังหวะที่บุรีรัมย์แพ็กกันไม่ดีผมเข้ามาตายทีละตัว2ตัวครับวันบายวันครับผมและโมเมนตัมของเดบิวต์จับมาหรือเปล่าแฟดเข้าไปจะจัสติกพันต่อยกันซะหน่อยผมเขาโยกออกไปได้ครับผมแล้วก็โดนสวนกันไปเรียบร้อยครับผม
โอ้ คาตาคิซึมครอบฮะ เอาอุ้ย
หมดฮะ เอสครับผมของเดบิวต์
แปลกๆแล้วครับ ตายเทกระจาดกันแบบนี้ครับ เงินที่อุตส่าห์นำมาแก๊ปเหลือ4ไม่ใช่ 4,000 ขออภัยครับ
ครับผม
ประมาณ 5,000 แล้ว
ตอนแรกก็ดีๆอยู่นะครับผม เรียกได้ว่าสติหลุดลอยครับ <laughs> นะฮะ
ครับ หลุดลอยของจริงเลยครับ
ติดมั่นใจไปหน่อยครับบุรีรัมย์ครับสติหลุดจริงๆครับตอนนี้มาทีละตัวครับ จริงๆแล้วอาจจะมองว่าอ่ะสู้ๆกันไปยังพอที่จะ เกิดขึ้นมาสู้ต่อได้ใน Objective มังกรครับนะว่ากันมาอีกครั้งดูครับผมในจังหวะนี้ครับ ทางด้านของเดบิวก็ได้ดึงครับการเงินกลับคืนมาบ้างแล้วตอนนี้มังกรครับจะปล่อยหรือจะยังไงดีครับคงไม่ปล่อยครับผมมาโซนกันอีกครับผมมาวิชั่นไปแล้วก็อควาพิเซอร์ผมล็อกไปหนึ่งที่ได้ของดีวีครับ เชนนี่เตรียมเข้าอยู่และมังกรเป็นของทางฝั่งโอลาฟครับผมเนี่ยครับได้ไปบุรีรัมย์อู้แบ็กเกตครับผมตัดเข้ามายังต่อคาตีซึ่งผมล็อกกันหมดครับผมไททันเวฟผมกวาดกันด้านข้างครับจังหวะนี้เสกวันแฮนเขาจะอยู่ไหมไม่อยู่ครับผมคอกีครับยิงแรงจัดๆครับผมทางด้านของมิสไซบาราดครับผมสแปมกันมันเลยครับอบิลิตี้นี้
โอ้ โอ้เมื่อกี้ตัวของวาเคอรี่แพ็กเกจพี่แบงค์ครับโอ้โหตัดสวยมากแล้วคือกระโดดเข้าไปจี้โอเลียนาต้องแฟดออก
ครับ ใช่ครับ
damage teamfight เดบิวหายหมดเลยครับ
ครับ แล้วเขามีวอร์ดนะจ๊ะพี่ชาย
เอาเดี๋ยวโดนดึง
จะเข้ามาแซบซะหน่อยครับใดๆทีมก็ตายหมดแล้วครับไปกับเพื่อนดีกว่านะฮะ
โอ้โหนะครับ เรียกว่าเขาให้มาก็คืนเข้าไปครับช็อตนี้มาดูภาพช้ากันครับเราดูจังหวะการใช้แพ็กเกจของเฮมอนสวยมากนะครับตัดแผงหลังแล้วโดดจี้โอเลียนา
ครับผม นี่ครับ
มีกำลัง
จังหวะ
มีช็อตการจะแย่งครับแต่ไม่ทันครับแล้วนี่ครับบินตัดทั้งหมด้แล้วไปจี้โอลีครับโอลีต้องแฟดออกครับแล้วเพื่อนที่เหลือโดนลุมอยู่ในคาตาคิซึมของเซกวันแทนครับเรียบร้อยครับ
โอ ย ครับ คาตาคิซึมแห่งความตายครับผม ตัวขัดเยอะเกินไปหน่อยฮะคาตาคิซึมมันจ่ายตามไม่เต็มเท่าไหร่ครับผมโอเคแหละจะเป็น
ครับ
basic แบบ classic lockdown ก็จริงครับแต่ว่า โดน Tidal Wave โดนแบบฮีโร่เอนชานี่เหนื่อยจริงๆฮะณตอนนี้ และด้วย item ของ ความต่างของ item ด้วยนะฮะเชนเน่
ใช่ครับเงินห่างกันถึง 10,000 แล้วครับตอนนี้เรียบร้อยไปแล้วข้างบนโดนไล่อยู่ในจอครับตรงข้างล่างก็เวฟเข้าวะ
ครับ ครับผม น่าจะใช้บับบารอนนาชอได้อย่างเต็มที่ครับผมในการ split push ในทุกๆเลนครับนะฮะ เอาแบบน่าจะ3ทางกันเลยหรือเปล่าครับอย่างนี้ ให้ตายเถอะ
โอ้ต้องเคลียร์ wave ทิ้งครับ
โอ้โห
กด command shockwave ไปแล้วด้วยครับแล้วข้อไปก่อนเลยครับ
อุ้ยแล้วยังไงดีครับเสกวันแทนโดนไททันเวย์ครับผมกวาดไป2ครับผมต้องแฟนออกครับผมเทลไม่มีโอกาสได้ยินนะซาย่าครับผมโทโตเบลครับเข้าบ้านไปก่อนครับจังหวะนี้และนี่คีนิมอนครับผมแหลมๆครับผมกดคิวครับดึงรอกันไว้ส่วนปอนรับบอลเข้าไปมิสเตอร์ซันโดนมิสไซบาราดลงครับต่อออินใส่เด็กซันแล้วจบกันไปจนได้ครับผมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับคว้าไปก่อนในซีรีส์แรกบอลชนะเดบิวต์ไปฮะ
อื้อฮือโดนแบนเขาเรียกว่าแบนตัว meta ทั้งหมดไปแล้วครับ แต่พอกลับมาเล่นเกมที่สมดุลแบบเดิมสุดท้าย
ครับผม
teamfight พลังมันดูเหมือนจะไม่ไหวครับสำหรับ
อืม
combo โอเรียนากับจาวอนโฟสเกลมาไม่ทันครับบุรีรัมย์ไปซ้อนกันได้ไวกว่าครับ
ครับผม ส่วนเคาน์เตอร์ยังหนักเลยนะฮะจังหวะที่ทางด้านของจาวานโฟก็จะเปิดครับผม กะโอเคแหละครับผมทางสายานี่ก็จะสแปมครับ ด้านบริตี้ครับผมวางเบดคอร์เรอร์อะไรก็ว่าไปนะฮะ แต่ไม่มีฮะ ไม่มีจังหวะในส่วนนั้นจริงๆครับนะฮะ และแบบตัวแพ็คคู่ครับผมอย่างเทนโอราฟแล้วก็เดริสผมเข้าไถแต่ละทีนี้โหจุกๆเลยฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีตัวแก้ในวงคาตาคิซึมครับผมเป็นซีซีคัตครับอย่าง Hero Entrance แล้วก็Tidal Wave นะฮะซึ่งตรงนี้จะเล่นยากนิดหนึ่งครับเดบิวต์ฮะถ้าไม่ใช่จังหวะ อย่างที่ช่วงกลางเกมเกือบๆปลายเกมเนี่ยที่เขา pick off one by one จากท่านบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดได้นี่ก็จะสู้ team fight ลำบากจริงๆครับ
ใช่ครับโอ้โฮเกมนี้กลายเป็นเกมที่ทั้งชินามอนที่เล่นคอกิกับชิบะเนี่ยกดสบายมากๆนะครับ
ครับ
คือถ้าไม่มี Cataclysm ของไซวันแฮครอบไว้เนี่ยคือชิบะแทบจะกด ulti แล้วกดตีแล้วแบบกดค้างได้เลยอะนะครับวิ่งไล่ตีอย่างเดียวนะครับ
อา อืม
อะนี่ครับมาดู Player of the Match ครับ
นี่ครับผม Player of the Match เนาะชิบะนะครับนะฮะ เข้าออกได้ไวรับเต็มทุกอย่างครับผมมีจังหวะแบบแลกนล็อกและแฟดไล่ครับผมพยายามจะจี้ครับให้มิสเตอร์ซันนี่ไม่ให้มีเลเวลนะครับผมแล้วก็ตัวของในเรื่องของ item timing นะครับทำได้ดีครับนะฆ่าไป5ครับตายไป3 assist ไป4แล้วก็ gold ครับผม14,000เกือบ15,000นะครับโอลาฟชิบะนั่นเองครับ Player of the Match
ใช่ครับก็มีช็อตให้ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครับสำหรับเกมแรกฮะเราจะขออนุญาตเบรกกันสักครู่ครับเดี๋ยวเตรียมพบกับการแก้เกมในเกมที่2ของเรบิวครับ เราขออนุญาตพักกันสักครู่เดียวครับผม